โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมในด้านต่างๆ เช่น ความพอเพียง ความมีวินัย ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และจิตสาธารณะ ผ่านการทำงานโครงงานทุกห้องเรียนและทุกระดับชั้น ตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การตระหนักรู้และพิจารณาเลือกหัวเรื่องหรือประเด็นปัญหา ผู้เรียนสำรวจและสังเกตสภาพปัญหาต่างๆจากเพื่อนนักเรียน ปัญหาที่พบเห็นในห้องเรียน โรงเรียน วัด และชุมชน และช่วยกันระดมความคิดต่อปัญหาที่เกิดขึ้น นำมาอภิปรายกันในกลุ่มใหญ่ เพื่อเลือกประเด็นปัญหาที่มีความสนใจ หรืออยากจะแก้ปัญหามากที่สุด เพื่อนำมาตั้งเป็นประเด็นสำหรับทำโครงงาน ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมประมวลข้อมูลและองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง เมื่อสมาชิกทุกคนในกลุ่มเห็นตรงกัน และตัดสินใจเลือกประเด็นปัญหาหรือหัวเรื่องได้แล้ว และได้รับความเห็นชอบจากที่ปรึกษา จะเป็นขั้นตอนของการระดมความคิดวางแผนงานในเบื้องต้น โดยเริ่มจากการร่วมกันพิจารณาวิเคราะห์สภาพปัญหา และสืบสาวไปหาสาเหตุและปัจจัยร่วมต่างๆ การวางเป้าหมายและวิธีการแก้ปัญหา รวบรวมข้อมูลและองค์ความรู้เพิ่มเติม ขั้นตอนที่ 3 การจัดทำร่างโครงงาน ขั้นตอนนี้เป็นการคิดพิจารณาวางแผนงานในรายละเอียดและภาพรวมทั้งหมด โดยนำข้อมูลที่รวบรวมและประมวลได้ทั้งหมดนั้น มาเรียบเรียงและจัดทำเป็นเอกสารร่างโครงงานที่มีหัวข้อต่างๆตามที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่ 4 การดำเนินการโครงงาน นำร่างโครงงานมาปฏิบัติจริงไปตามลำดับขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 5 การสรุปประเมินผลและเขียนรายงาน ขั้นตอนที่ 6 การนำเสนอโครงงาน โรงเรียนมีการนำเสนอความเป็นมาของโครงงานการประเมิน และรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อตรวจสอบผลสำเร็จ และเป็นเครื่องมือสะท้อนคุณภาพของการดำเนินงาน เพื่อนำผลไปพัฒนาต่อยอดดำเนินโครงการให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นักเรียนที่ได้รับการพัฒนาให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนได้จัดทำโครงงานตามคุณธรรมอัตลักษณ์ด้านต่างๆ ดังนี้ โครงงานมีวินัยใส่ใจ ส่งงานตรงเวลาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/3 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ รู้จักแบ่งเวลา มีวินัยในการทำงาน และส่งงานได้ตามเวลาที่กำหนดมากยิ่งขึ้น โดยมีหลักธรรมที่นำมาใช้คือ มงคล 38 ประการ มงคลข้อที่ 9 ว่าด้วยการมีวินัยที่ดี ปฏิบัติตามระเบียบและกฎเกณฑ์ของสังคม โครงงานสร้างวินัย ใส่ใจ ฟัง พูด อ่าน เขียน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/8 ที่ขาดวินัยและความรับผิดชอบในการเรียน มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น โดยให้นักเรียนเขียนบันทึก สิ่งที่ฟัง ดู และสนทนา ผ่านหลักธรรมที่เรียกว่า วิริยะ ได้แก่ความพยายาม ขันติ ได้แก่ความอดทน ให้นักเรียนมีความตั้งใจในการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และทำบันทึกส่งเป็นประจำ จนบรรลุเป้าหมายที่ดีงาม โครงงาน วินัยดีเริ่มที่ตนเอง ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/6 เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีร่วมกันในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติหน้าที่ตามโครงการห้องเรียนสีขาว การทำเวรประจำวัน และการมีความรับผิดชอบในการเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่ว่าด้วยความมีระเบียบวินัย โดยให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย มีสัมพันธภาพที่ดี มีความรับผิดชอบ ทำผลการเรียนให้ดีขึ้น อยู่ร่วมกันในชั้นเรียนและโรงเรียนอย่างมีความสุข โครงงานขบวนการอาสาป้องกันยุงลาย ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/11 เพื่อเป็นการให้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการจิตอาสา ความเสียสละในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และป้องกันไม่ให้เกิดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายในโรงเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการเสียสละ ร่วมมือกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และจิตอาสาให้มากขึ้นโดยหลักธรรมที่นำมาใช้ได้แก่ สังคหวัตถุ 4 คือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานตา โครงงานจิตอาสาและความพอเพียงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความพอเพียงมากยิ่งขึ้น รู้จักแยกขยะและใช้เงินอย่างมีเหตุผล ใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า และเป็นประโยชน์สูงสุด โดยนำหลักธรรมคือ มัชฌิมาปฏิปทา ความประพฤติในทางสายกลาง ที่ไม่ตึง หรือหย่อนจนเกินไป และอริยมรรคมีองค์8เหตุแห่งการดับทุกข์ โครงงานของหายได้คืนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/9 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมในด้านการซื่อสัตย์ รู้จักฝึกปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตรงตามหลักคุณธรรมฆราวาสธรรม 4 ของผู้ครองเรือน คือ สัจจะ ทมะ ขันติ และจาคะ ตามหลักศาสตร์พระราชา คนที่ไม่มีความสุจริต คนที่ไม่มีความมั่นคง ชอบแต่มักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริต และความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณ และเป็นประโยชน์ได้อย่างแท้จริง พระราชดำรัสเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2522 โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.เป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานเดินตามรอยเบื้องพยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งการดำเนินงานด้านคุณธรรม เป็นกิจกรรมหลักที่โรงเรียนดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ทุกการดำเนินกิจกรรมจะมีการวัด ประเมินผล และสรุปผลการดำเนินงาน ทั้งโครงการหลักและกิจกรรมย่อย เพื่อตรวจสอบผลสำเร็จ และเป็นเครื่องมือสะท้อนคุณภาพของการดำเนินงานในแต่ละครั้ง เพื่อนำผลไปพัฒนา ต่อยอด และดำเนินการให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ซึ่งการประเมินผลและสรุปผล จะเป็นไปอย่างมีขั้นตอน เป็นระบบ ความสำเร็จจะดูผลได้จากจำนวนนักเรียนที่ได้รับการพัฒนาให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น จำนวนผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับการพัฒนาให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น รวมถึงผู้บริหาร ครู และนักเรียนที่ได้รับการปลูกฝังคุณธรรม 5 ประการ คือ ความพอเพียง ความมีวินัย ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ และจิตสาธารณะ ตามกรอบมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม